ใหม่เลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากได้รถนั่งแบบกว้างๆนะคะ สามารถใช้เครื่องแรงๆเนี่ยได้แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vigo นะคะ เครื่องอยู่ที่ 3,000 เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามี Carry Boy แถมให้ด้วยติดกับตัวรถไปเลยนะคะ ใครอยากได้รถคันใหญ่ๆกว้างๆเครื่องแรงๆแบบนี้แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Vigo 4 ประตูนะคะ เครื่องนะคะอยู่ที่ 3,000 ค่ะ ราคานะคะดีมากนะคะ ราคาไม่ถึง 300,000นะคะ อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนเนี่ยสนใจนะคะจบได้แค่ 1,000 บาท ถ้าเครดิตดีนะคะ ออกไปเลยรถคันนี้นะคะแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่อยากได้เป็นเจ้าของคันนี้เนี่ย แต่ว่ารับเป็นเงินสดนะคะ แค่มีใบรับรองเงินเดือนนะคะ ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้ และที่สำคัญเลยลูกค้าคนไหนนะคะที่ติดแบล็คลิสต์นะคะ แล้วอยากได้รถคันนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ เราสามารถออกรถให้ลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์ได้ทุกกรณีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาชมตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ สีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะ Carry Boy ลูกค้าจะได้รับแบบนี้ไปเลยนะคะ มีแอร์ด้วยนะคะ ด้านหลัง เป็นด้านในตัวรถนะคะ ปี 2006 แต่ใหม่มากนะคะ เป็นเบาะหนังด้วยค่ะ